ปากซอยร้อยหนึ่ง
โดยดูแลมากกว่าการประกันชีวิต ไทยประกันชีวิต ใหม่ล่าสุดยาสีฟันซอลส์ Intensive Gum Care พลังเกลือเข้มข้น ลดปัญหาเหงือกเร่งด่วน รอทำไมดูแลด่วน
กลับมาคุยกันต่อค่ะ
สองทุ่มสิบนาทีขอโทษคุณศิรินากำลังจะบอกว่าพอดีคุณลงไปนั่งเปิดหนังสือพิมพ์เลยจะบอกว่าเรื่องจำนำข้าวเนี่ย ไอ้เจ้าจำนำมาเท่าไหร่ขายไปเท่าไหร่ก็เรื่องนึงนะเสียเวลาไปทั้งวันของของวันศุกร์นะจริงๆมันยังมีเรื่องเสียเปียกเสียเปียงอะไรอีกอุตลุดที่จะมาตามต่อว่าระหว่างทางมันเกิดอะไรขึ้นบ้างเป็นเรื่องมหากาพย์ที่ยังต้องตามต่อแต่ว่าตอนนี้มีอีกคดีหนึ่งซึ่งเป็นข่าวครึกโครมในวันนี้นะครับแล้วก็ผมว่าทุกคนให้ความสนใจเพราะว่าคนหายไปตัวเป็นๆทั้งคนอ่ะ
อืมอืม และคนนั้นคือคุณเอกยุทธ์อัญชันบุตรนะคะก็เป็นมีหลายหมวกนะคุณเอกยุทธ์ทั้งนักนักลงทุนนะคะนักธุรกิจแล้วก็ผู้ที่ออกมาวิพากษ์วิจารณ์การเมืองนะคะมีหลายประเด็นซึ่งวันนี้เนี่ยเราจะได้ซักถามกับคุณสุวัฒน์อภัยภักดิ์ทนายความส่วนตัวของคุณเอกยุทธ์อัญชันบุตรนะคะซึ่งคุณเอกยุทธ์เองเนี่ยก็ได้ เรียกว่าติดต่อไม่ได้นะคะไม่สามารถที่จะติดต่อได้แบบที่เด็ดขาดเลยเนี่ยเห็นคุณสุวัฒน์เล่าให้คุณรัชพลฟังเมื่อเช้าว่าในช่วงวันเสาร์แต่ว่าวันที่ไม่ไม่ไม่พบเนี่ยก็คือหายไปตั้งแต่วันที่หกมิถุนายนเดี๋ยวเราจะได้ไปติดตามกับคุณสุวัฒน์อภัยภักดิ์กันนะคะว่าเรื่องราวนั้นเป็นอย่างไรแล้วก็เดี๋ยวในช่วงท้ายเนี่ยจะมีความคืบหน้าของคดีนี้ด้วยนะคะคุณสุวัฒน์อภัยภักดิ์เมื่อเช้าได้ให้สัมภาษณ์กับคุณรัชพลเหล่าวานิชได้พูดถึงข้อสงสัยหลายๆประการหรือว่าการที่คุณเอกยุทธ์เองเนี่ยเหมือนกับว่าพยายามที่จะส่งสัญญาณอะไรบางอย่างนะคะอย่างเช่นว่าการที่โทรศัพท์ถามกุญแจบ้านทั้งที่คุณเอกยุทธ์เองก็น่าจะทราบว่ากุญแจบ้านอยู่ที่ไหนอันนี้เป็นหนึ่งในข้อสงสัยที่คุณสุวัฒน์นั้นสงสัยในกรณีนี้นะคะว่ากันว่าไม่สามารถติดต่อได้เนี่ยก็คือตั้งแต่ช่วงสองทุ่มของวันที่หกมิถุนายนนะคะก็มีคนพบว่าคุณเอกยุทธ์เนี่ยนั่งทานข้าวกับเพื่อน สองสาม คนที่ร้านอาหารครัวกระแตย่านสะพานควายตอนน่าจะประมาณสี่ทุ่มครึ่งนะคะหลังออกจากร้านเนี่ยตอนนี้จนถึงปัจจุบันก็ยังไม่มีใครที่พบคุณเอกยุทธ์อัญชันบุตรอีกเลยนะคะแล้วก็พฤติการผิดปกติหลายๆอย่างเช่นวันที่เจ็ดเนี่ยเห็นว่ามีมีนัดไปตีกอล์ฟเพื่อนๆก็โทรไปตามคุณเอกยุทธ์บอกว่าติดธุระอยู่กับผู้ใหญ่นะคะก็ไม่สามารถที่จะ ไปได้นะคะสิ่งต่างๆเหล่านี้รวมทั้งเรื่องของคนขับรถนะคะซึ่งถือว่าเป็นผู้ใกล้ชิดคนหนึ่งแล้วก็เป็นน่าจะเป็นตัวเดินเรื่องของเรื่องนี้ด้วยนะคะเดี๋ยวเราจะได้คุยกันกับคุณสุวัฒน์อภัยภักดิ์ตอนนี้กำลังติดต่อกันอยู่นะคะเมื่อเช้าเนี่ยก็ได้ให้สัมภาษณ์ไปด้วยนะคะ
เอ๊ะสรุปว่ายังไงก็คือหายที่ไหนหายที่ร้านกระแตหรือว่าช่วงวันสี่ทุ่มสี่ทุ่มครึ่งหรือว่าไปหายที่ไอสนามบิน
ตั้ง สนามตอนตอนสนามบินเนี่ย
สุวรรณภูมิ
เท่าที่คุณฟังคุณสุวัฒน์เล่าเมื่อเช้าพบแต่คนขับรถลงมารับเช็คแต่ว่าไม่
เออแล้วหลังจากนั้นมันเนื้อหามันหายไปไง
ไม่ไม่ไม่พบ อ่าก็คือไม่ก็คือ ติดต่อได้สั้นๆแต่วันที่คุณสุวัฒน์เล่าให้ฟังว่าไม่สามารถติดต่อได้อีกเลยคือวันวันเสาร์ไม่ได้มีเสียงตอบรับไม่ได้มีโทรศัพท์อะไรเลยแต่ว่าก่อนหน้านั้นมีโทรศัพท์สั้นๆอยู่เป็นระยะระยะนะคะเดี๋ยวลองคุยกับคุณสุวัฒน์ดูเนาะว่า
อ่า
มีความคืบหน้าอะไรอย่างไรกันบ้างนะคะ
ครับตอนนี้พร้อมแล้ว
อ่ะมาแล้วนะคะ
อ่าเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวสักครู่นะฮะอีกประมาณสักห้านาทีนะไม่เป็นไรนะเดี๋ยวก็คุยกับคุณสุวัฒน์แต่ว่าจริงๆประเด็นอย่างที่คุณสนินาบอกแหละว่าเอ่อผมไม่แน่ใจเหมือนกันเพราะว่า
ค่ะ
ผมก็ได้ยินทั้งสองสองสองอันอันหนึ่งก็คือหายที่ร้านกระแตใช่ไหมมันมีประเด็นสองสามอย่างหนึ่งร้านกระแตสองที่บ้านประตูบ้าน
อืม ค่ะ ถูกเปิด
ถูกเปิดเออเราก็ไม่รู้ว่าตรง
แล้วก็เอาเซิร์ฟเวอร์กล้องวงจรปิดไปด้วย
ที่บ้านหรือไม่อ่าเซิร์ฟเวอร์กล้องวงจรปิดไปด้วย
ค่ะ
ใช่ไหมหรือว่าสามที่ไอสนามบินสุวรรณภูมิ
สนามบิน อืม
ถูกไหมบอกว่าเอาเงินห้าล้านบาทตอนแรกเช็คมีปัญหาแต่ไปขึ้นเงินสรุปท้ายที่สุดว่าขึ้นได้
ค่ะ
พอขึ้นได้เสร็จปุ๊บก็มี คนขับรถลงไปให้
อืม
แล้วหลังจากนั้นเนี่ยไอ้เนื้อความต่อจากเนี้ยมันก็หายไปอีก
คือหายไปจริงๆเพราะว่าเท่าที่ได้ฟังอ่ะเหมือนว่าคุณเอกยุทธ์เองก็ก็หายไปแล้วมามาติดต่อได้อีกทีดูเหมือนตาม
ก็เราเราเราเลยไม่รู้จักตรงไหนยังไง
จี พี เอส รถตู้ส่วนตัวเนี่ย
อ่ะแต่ท้ายที่สุดนี่อยู่แล้วเจอแล้วที่พัทลุงแล้วก็เจอคนขับแล้ว
ไปได้ที่พัทลุง อ่ะเจอรถเจอคนขับรถแล้ว
อ่า
แล้วก็พฤติกรรมแปลกๆอย่างที่คุณว่าเรื่องของเช็คเนี่ยคือคุณเอกยุทธ์เนี่ยเขียนเช็คแล้วเท่าที่คุณสุวัฒน์เล่าให้ฟังอะนะคะคือลงปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบสาม เช็คก็ไม่สามารถจะไปขึ้นเงินได้อ่าในตอนในส่วนนี้พอขึ้นเงินไม่ได้เจ้าที่ธนาคารเนี่ยก็เลยต้องใช้วิธีโทรคุยตรงนั้นได้โทรคุยนะอันนี้เท่าที่ดิฉันเข้าใจ
ครับ
ก็เลยสามารถที่จะเบิกเงินได้แล้วก็ไปนัดเจอกันที่สุวรรณภูมิแต่ณจุดสุวรรณภูมิเนี่ย ไม่พบคุณเอกยุทธ์มีเพียงคนขับรถที่ลงมาติดต่อเรื่องของเช็ค
อ๋อแล้วห้าล้านนี่เอาไปให้ใครอ่ะ
ก็นั่นน่ะสิ ก็ยังสงสัยกันอยู่นี้อ้ามาแล้วอ๋อ
ยังยังฮะ
ยังยัง
พอดีคุณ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 สุวัฒน์อภัยพักษ์เนี่ยกำลังติดอยู่วันนี้คิวแกคงคงยาวเหยียดน่าดูนะครับดัง
คุณสุวัฒน์
ครับ
นั้นตอนนี้ระหว่างรอเนี่ย
ไปดูความคืบหน้ากันก่อน
ไปฟังคุณคำรณวิทย์นิดหนึ่งไหม
ค่ะ
ห้านาทีพอดีนะครับห้าหกนาทีเนี่ยพลตำรวจโทคำรณวิทย์ธูปกระจ่างให้สัมภาษณ์ไว้ตอนเย็นนะครับผู้บัญชาการตำรวจนครบาลความคืบหน้าคดีของคุณเอกยุทธ์เมื่อตอนเย็นนี้นะครับก็สักประมาณห้าหกโมงเย็นประมาณห้าโมงเย็นที่ผ่านมาและเดี๋ยวกลับมาฟังคุณสุวัฒน์ว่ามีความเพิ่มเติมอย่างไรบ้างถ้าเราตามตัวได้นะ
ค่ะ ค่ะ
ตอนนี้โทรศัพท์เป็นระวีหมดเลย
เอาแต่ไม่เป็นไรถ้าถ้าสมมติว่าตามไม่ได้จริงๆคุณสุวัฒน์เล่าเรื่องนี้ฟังเมื่อเช้าเดี๋ยวจะเอาเสียงมาเปิดให้ฟังนะคะตอนนี้ไปฟังเสียงของ
เอาไว้
Big Jazz กันก่อนค่ะ
คดีนี้ต้องยอมรับว่าเป็นคดีที่ลึกลับซับซ้อนพอสมควรนะครับ
อืม
ครับ
แล้วก็ระยะเวลาเนี่ยที่มาแจ้งเราเนี่ยคือคือหายตัวตั้งวันที่หกถูกไหมครับสี่ทุ่มแล้วพอวันที่เจ็ดเนี่ยก็มีการไปทางสุวรรณภูมิแล้วก็มีการติดต่อให้เอาเช็คไปให้เซ็นนะจนไปเบิกเงินมาแต่คนที่รับเงินถือเอาเช็คมาให้เนี่ยก็มีคนเดียวก็คือนายสันติภาพ
ค่ะ
อือฮึ
อืม
ซึ่งเป็นคนขับรถแล้วก็ทางทุกคนก็ไม่เห็นตัวคุณเอกยุทธ์เลย
อือฮึ
อันนี้อันนี้คือเหตุก็คือสรุปว่า มีการเอาเงินไปจริงนะครับห้าล้านบาท
ครับ
นะครับอันนี้ยืนยันชัดเจนตอนนี้พอมาวันที่แปดจากการสืบสวนภายหลังเขามาแจ้งเราเนี่ยทางทางพี่สาวแล้วก็ท่านทนายความเนี่ยก็มาแจ้งเราในวันที่เก้าเวลาหลังเที่ยงคืนเที่ยงคืนศูนย์ศูนย์สามศูนย์นะฮะคือของวันที่เก้าแล้ว
อืม อืม อืมฮึ
แต่เมื่อเรารู้เรามาทราบกันคืนวันที่เก้าตอนดึกเช้าเราก็เรียกผมก็รีบเรียกชุดสืบสวนนอเลยลงไปทำกันทั้งหมดอะระดมลงไปนะครับก็ได้ข้อมูลมาวันที่แปดเนี่ยเก้าโมงครึ่งกว่าเนี่ยรถคันนี้ไปโผล่ที่สุราษฎร์นะครับที่โผล่ที่สุราษฎร์แล้วก็ตอนประมาณหกโมงเช้าวันที่แปดใจก็ผ่านไปที่หัวหินคือคือชัดเจนว่าเส้นทางเนี่ยไปทางใต้แน่นอนซึ่งตอนนี้ผมก็ประสานงานไปทางผู้บัญชาการภาคแปดภาคเก้าสตช
อืม ครับ ครับ
สชตแล้วก็ทางตมให้ช่วยกันดำเนินการติดตามรถคันนี้นะครับกับบุคคลในรถและคุณเอกยุทธ์ทางโน้น
อืม ครับ
อืม
เพราะคาดว่าถูกนำตัวลงไปทางนู้น
อือฮึ
ซึ่งในชั้นต้นเนี่ยเราก็ต้องมองว่าเมื่อเขาแจ้งแบบนี้เราก็ต้องมองว่ามีการเอาตัวไปเพื่อเรียกเงินจริง
อืม
นะครับเพราะมีตัวเงินออกไปจริงนะครับแล้วเมื่อเส้นทางไปอย่างนี้เนี่ยแนวทางการสอบสวนเนี่ยนะฮะวันนี้ผมก็เรียกประชุมชุดทั้งหมดนะฮะตอนสิบโมงเพื่อไล่ตามจากการบ้านที่เมื่อคืนผมก็ประชุมจนดึกนะครับ
อือฮึ
ค่ะ
มอบการบ้านไปแล้ววันนี้ก็เรียกมาย้ำกันอีกนะฮะว่าทุกชุดที่ลงไปใต้เป็นอย่างไรทางแปด เก้าเขาก็ช่วยกันเต็มที่นะครับ
อือฮึ
นะฮะแต่สิ่งที่ผมน่าตั้งข้อสังเกตแล้วก็เป็นห่วงอยู่ตอนนี้ผมไม่ห่วงนะฮะว่าสิ่งที่ผิดปกติคือในพฤติกรรมของคนที่เอาตัวคนไปเพื่อต้องการเงินเนี่ยนะครับ
อือฮึ อืมอืม
เมื่อคนร้ายเนี่ยมีการรับเงินไปแล้วเนี่ยแล้วก็ได้เงินไปถูกต้องแล้วเนี่ยผมห่วงความปลอดภัยของคุณเอกยุทธ์นะครับอันนี้อันที่หนึ่งนะครับประเด็นที่หนึ่ง
อืมอืม
อือฮึอือฮึ
นะครับ ประเด็นที่สองผมห่วงในสันติภาพคนขับรถ
อือฮึ
นะครับเพราะว่าเมื่อได้เงินไปแล้วก็เหลือคนขับรถคนเดียวเท่านั้นที่เป็นกุญแจสำคัญคุณทั้งเอาเช็คมาให้เซ็นทั้งรับเงินอะไรต่างๆไปทั้งหมดเนี่ยอันเนี้ย
อ๋อ
อืม
น่าห่วงเพราะว่าเขาอาจจะถูกถูกดำเนินการถูกตัดตอนไปก่อนหรือเปล่าเพราะเขา
อืม อืม
อืม
เป็นกุญแจสำคัญคนเดียวนะอันนี้เออแล้วประเด็นที่สามเนี่ยที่ตั้งก่อนคือที่เรามาคุยกันในชุดสืบสวนเนี่ยรถเนี่ยรถของคุณเอกยุทธ์เนี่ยรถโฟล์คสีดำคันนี้
อืม อือฮึ
ระหว่างที่วิ่งลงใต้วันที่แปดเนี่ยวิ่งไปโผล่ถึงสุราษฎร์เนี่ย
อืม
อืม
ไม่ได้เปลี่ยนป้ายทะเบียนเลยนะครับไม่มีการอำพรางป้ายทะเบียนวิ่งไปธรรมดา
อือฮึอือฮึ
นะฮะเหมือนไม่มีอะไรตื่นเต้นแล้วก็อีกประเด็นหนึ่งนะครับหลังจากเอาตัวไปแล้วเนี่ยวันที่หกตอนกลางคืนเนี่ยก็มีการเอากลับเข้ามาในบ้านคุณเอกยุทธ์แล้วก็มีการไปถอดไอ้ฮาร์ดดิสก์เนี่ยของ
อืม อืม
อืมกล้องวงจรปิด
ซีดีทั้งหมดในบ้านเอาไปด้วย
อืม
อืมอืมอืม
นะครับเอาไปด้วยนะครับเพราะนั้นไอ้สิ่งต่างๆที่เรามาคำนวณกันเนี่ยตอนนี้ผมห่วงความปลอดภัยของคุณเอกยุทธ์แล้วก็คุณสันติภาพ
อืม
นะครับก็อยากจะฝากนะฮะว่าผู้ที่อยู่ใกล้ชิดบุคคลทั้งสองญาติพี่น้องพรรคพวกเพื่อนฝูงต่างๆเนี่ยขอให้รีบเข้ามาให้ความกระจ่างต่อเจ้าที่ตำรวจเถอะนะครับอันนี้เดี๋ยวถ้ามันสายเกินไปแล้วมันแก้ไขไม่ทัน
คนขับ อืม ค่ะค่ะ
นะครับอันนี้คือคือไอ้เรื่องคดีผมไม่ได้กังวลหรอกครับแต่คดีผมกังวลในความปลอดภัยของทั้งสองคนจะฝากแล้วก็พี่น้องประชาชนนะฮะถ้าพบเห็นเบาะแสต่างๆช่วยกันแจ้งมานะครับ
อือฮึ
อืม
เพราะตอนนี้ตอนนี้มันยังคลุมเครือแล้วก็วันเกิดเหตุนะฮะจนวันพฤหัสมาวันศุกร์นะครับวันเสาร์แล้ววันอาทิตย์เมื่อวานนี้เราก็โดยเฉพาะเสาร์อาทิตย์เนี่ยพยานจากการตรวจพิสูจน์ของเราเนี่ยยังทำงานไม่ได้ก็เพิ่ง
ค่ะ
วันจันทร์วันนี้นะครับมาเริ่มต้นกันในเรื่องการตรวจพิสูจน์ต่างๆที่จะเอามาเสริมพยานบุคคลก็ยืนยันว่าตำรวจเราทำเต็มความสามารถนะครับไม่ต้องห่วงแล้วก็รับรองว่าตรงไปตรงมาต้องเอาความจริงออกมาให้ได้นะครับ
อืม ค่ะ อืมอืมค่ะตลอดทั้งวันนี้มันมีกระแสข่าวตลอดนะคะว่าเป็นการพบตัวคนขับรถแล้วพบรถสรุปแล้วคือพบแล้วไหมคะ
คือคือ อย่าคืออย่างนี้นะผมเรียนเลยนะใครจะพูดยังไงนะฮะคือผมเนี่ยผมขี้เกียจไปให้ข่าวผมไม่ให้ข่าวผมพูดคนเดียวแต่คนที่คนทำงานเนี่ยไม่ใช่ผมคนเดียวหรือไม่ใช่ชุดของนครบาลนะครับเราประสานไปทั้งชุดทั้งสื่อทั้งภาคแปดภาคเก้าทุกคนช่วยกันหมด
ค่ะ อืม
อืม
นะแต่ละคนเนี่ยรายงานไปถึงผู้บัญชายังไงเป็นอีกเรื่องหนึ่งเพราะนั้นการรายงานเนี่ยนะผมต้องบอกไงการทำงานเนี่ยคุณไม่จำเป็นต้องรีบรายงานนะครับให้มันชัดเจนก่อนเข้ารายงานถ้าเกิดคุณจ้องแต่จะรายงานอย่างเงี้ยมันสับสนได้
อือฮึ
อืม
นะครับแล้วมันทำให้ไขว้เขวกันไปหมดคือถ้าคุณถ้าคุณจ้องแต่สักแต่ว่าอยากจะรายงานผู้บัญชาเนี่ยไม่ต้องมาช่วยหรอกคุณอาจจะทำให้รูปคดีมันเสียหายก็ได้
อืม
อืม
นะครับนี่ผมผมเรียนผมพูดตรงๆอะนะฮะ
อืม
ค่ะ
ครับ
ว่าเราเราทำกันเต็มที่แต่อย่าอย่าผมไม่ชอบไปพวกทำงานทำงานด้วยโทรศัพท์อย่างเดียวนะแต่ตัวไม่ลงไปทำแล้วสักแต่ว่ารายงานผู้บัญชาอย่ามาช่วยดีกว่า
อืม
ครับ
ก็อีกกระแสหนึ่งก็คือ
ครับ
คนขับรถตรวจสอบย้อนหลังเพราะว่ามีคดีวิ่งราวทรัพย์แต่อัยการสั่งไม่ฟ้องแล้วก็กระโชกทรัพย์ด้วย
ครับ มีฮะ เขามีวิ่งราวทรัพย์ในปีสี่เก้าในปีสี่เก้าก็มีคดีวิ่งราวทรัพย์นะครับแล้วก็อัยการสั่งไม่ฟ้องไปแล้ว
อ๋อ ค่ะค่ะ อืม
นะครับส่วนในปีเนี่ยตอนนี้เขาก็ยังอยู่ระหว่างคดีกรรโชกทรัพย์อยู่ตอนนี้อยู่ระหว่างประกันตัวสู้คดี
อืม
ท่านหนักใจไหมครับที่คุณเอกยุทธ์เองเนี่ยดีมีการฟ้องกลับไปที่ตำรวจอยู่ด้วยเหมือนกันรวมไปถึงที่ผ่านมาภาพก็ชัดนะฮะว่าอยู่ฝั่งตรงข้ามกับรัฐบาล
ผมไม่มีฮะไม่มีคือผมเนี่ยนะฮะผมเป็นตำรวจเนี่ยผมเรียนตรงๆเลยนะฮะคดีเกิดเนี่ยเราจับผู้กระทำผิดคนร้ายตามพยานหลักฐานทั้งหมด
อือฮึ
นะครับเหตุเกิดที่คาราโอเกะซิตี้มัน
อืม
อืม
ก็มันก็หลักฐานเนี่ยนะฮะทั้งกล้องวงจรปิดทั้งพยานอะไรต่างๆเนี่ยเขาชัดเจนเพราะนั้นเราก็ทำตามพยานหลักฐานเราก็ทำสำนวนไปตามหลักฐานข้อเท็จจริง
อืม
อืม
ก็เป็นสิทธินะฮะที่เขาจะฟ้องร้องกลับมาเป็นเรื่องของเขาฮะเราเป็นตำรวจถ้าเรามัวแต่โดนฟ้องร้องกลัวกลัวหรือไปโกรธแค้นเขาไม่ได้หรอกครับ
อืม
มันไม่ได้เขามีสิทธิ์ที่จะต่อสู้ฟ้องร้องตรงนั้นนะฮะ
ครับ ครับ เราจะไม่
ไม่กังวลนะผมไม่กังวลคือเราตอนนี้ฮะมุ่งประเด็นเดียวเพราะว่ามีการที่เอาตัวเอาตัวไปจริงว่างั้นเถอะจะที่หรืออะไรเราก็ไม่รู้มีการเอาตัวไปจริง
ค่ะ อืมอืมอืม
อืม
นะครับมีการถอนเงินจริงเอาตัวไปวันที่หกกลางคืนถอนเงินวันที่เจ็ด
อืม
นะครับแล้วก็มีการเอาเช็คเช็คมาให้เซ็นจริงนะครับตัวเงินออกไปจริงเพราะฉะนั้นมันก็ต้องมุ่งประเด็นเดียวว่ามีตัวเงินเข้ามาเกี่ยวข้องนะครับเอา
อืม
อืม
ไปเอาตัวไปเพื่อประสงค์ต่อเงินนะฮะว่างั้นเถอะ
อืมอืม
แต่ส่วนการสืบสวนจะเป็นการลักตัวไปยังไงใครทำก็ต้องว่ากันพยานหลักฐานซึ่งตอนนี้ทุกชุดกำลังทำงาน
ครับ
อืม
นะครับแม้แต่ตอนนี้ก็ยังทำอยู่เต็มที่อะครับ
ครับครับจากจากประสบการณ์ในคดีแบบนี้เนี่ย
ครับ
ใช้เวลานานไหมครับท่านครับ
ก็ก็ต้องดูอะฮะดูหลักฐานนะนะฮะดูหลักฐานว่าฮะเพราะคนร้ายเขาก็เขามุ่งลงใต้เพราะเขามีภูมิลำเนาทางนู้นนะครับ
ฮะ
อืม
ก็เป็นเพียงอีกเรื่องหนึ่งนะครับก็ดำเนินการอยู่นะฮะผมว่าภายในสองสามวันนี้คงจะกระจ่างนะครับเต็มที่
ครับ
อืม
นะฮะครับ
ก็
อืม
อืม
เป็นการแถลงความคืบหน้าล่าสุดผ่าน เอฟ เอ็ม หนึ่งศูนย์หนึ่ง นะคะ โดยพลตำรวจโทคำรณวิทย์ธูปกระจ่างนะคะ เพราะฉะนั้นเมื่อช่วงสายๆเนี่ยมีข่าวว่าเจอรถแล้วเจอคน คือได้ตัวคนขับรถมาแล้วก็ดูแล้วเท่าที่ติดตามฟังก็ยังนะ แล้วก็ทางคุณคำรณวิทย์เนี่ยก็ยังบอกด้วยว่าอยากให้คนที่ใกล้ชิดเนี่ยได้ให้คนขับรถคุณสันติภาพเพ็งด้วงเนี่ยเข้ามาให้ข้อมูลด้วยนะคะ
อืม
ฟังดู บิ๊กแจ๊สบอกว่าคนร้ายหมายถึงคนขับรถตอนนี้เป็นคนร้ายแล้วใช่ไหม
เป็นการคาดการณ์
ก็ท่านพูดเมื่อกี้อ่ะช่วงสุดท้ายอ่ะถ้าเป็นอย่างนั้นแล้วก็ก็ก็พอจะเห็นทิศทางอย่างที่ว่าแต่ว่าคืบหน้าอย่างไรคงยังต้องติดตามกันอย่างใกล้ชิดเพราะว่าทุกสื่อตามตัวอุตลุดนะครับเพราะว่าก็คงมีความกดดันไปที่ไปที่ตำรวจด้วยไปที่นักข่าวด้วยคงเข้าใจเพราะว่าประชาชนก็อยากรู้นะคุณสุวัฒน์เองก็อย่างที่บอกขนาดนัดเราไว้เนี่ยยังโดนคิวแทรกจนกระทั่งไม่รู้ว่าจะจะให้คิวมาที่เราได้หรือเปล่าขนาดเรานัดล่วงหน้าไว้ตั้งแต่ตอนเย็นนะ
อืม ค่ะ
ครับ
ครับ
ค่ะ
แต่ประเด็นเมื่อกี้นี้ค่อนข้างชัดเจนนะที่พันตำรวจโทคำรณวิทย์
จนถึงตอนนี้นะอืม
ธูปกระจ่างผู้บัญชาการตำรวจนครบาลบอกว่า ที่เมื่อกี้เราคุยกันคุณสิรินาคือท่านบอกว่ามันก็มีการให้สตางค์กันห้าล้านบาทใช่ไหม
ค่ะ อ่าเป็นเช็ค
ที่สนามบินสุวรรณภูมิหลังจากนั้นรถเนี่ยกลับมาที่บ้าน
อืม
แล้วมาเอาฮาร์ดดิสก์ออกเพราะฉะนั้นเนี่ยเราก็คงจะต้องหาแกะกันต่อว่าจริงๆก็หายไปตอนไหน
ค่ะ
ถูกไหมไปหายที่ร้านกระแตหรือว่าระหว่างทางร้านกระแตอะไรเนี่ยก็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 ว่ากันไปใช่ไหมแต่ว่าไอ้สองสองอันเนี้ยถ้าถ้าตามที่ทางพลตำรวจโทคำรณวิทย์พูดเนี่ยก็
ค่ะ อืม
ค่อนข้างชัดมากขึ้นนะฮะหรือว่าตอนที่อยู่
ค่ะ
ตอนที่ส่งเงินอยู่ในรถหรือเปล่า